สวัสดีครับ เล็กสุรชัยจาก Channel Step Smart Home ครับ วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับตัว Smart Siren ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไซเรนแบบที่เป็นโทรโข่งแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเสียงดังได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบ dB นะครับ เดซิเบล ดังมาก ๆ เลยนะครับ ในชุดเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวไซเรนที่เป็น Wi-Fi Siren หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์สำหรับจ่ายไฟให้กับตัวไซเรนมาให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวรีโมทนะครับที่เอาไว้สำหรับควบคุมตัวไซเรนอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีตัว Door Sensor แถมมาเป็นตัวอย่างในชุดให้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็มีตัวคู่มือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะครับ ว่าตัวไซเรนตัวนี้เนี่ยจะทำงานยังไงได้บ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็เอาตัวอะแดปเตอร์ที่ให้มานะครับ เชื่อมต่อกับตัวจุดรับไฟ ดี ซี ของตัวไซเรนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวอะแดปเตอร์นะครับไปเสียบกับไฟนะครับ พอเสียบกับไฟเสร็จนะครับ ตัวไซเรนจะมีสัญญาณเตือนดังขึ้นมานะครับ จะเห็นตรงข้างๆตัวไซเรนนะครับ จะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งตัวนี้นะครับ เรากดปุ่มค้างเอาไว้นะครับ เพื่อทำให้ไซเรนเนี่ยเข้าสู่สถานะพร้อมเชื่อมต่อนะครับ เรากดปุ่มค้างไว้นะครับ จนกระทั่งได้ยินเสียงนะครับ อันนี้แปลว่าไซเรนเนี่ยอยู่ในโหมดพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรากดปุ่มบวกนะครับที่แอปนะครับ กด add device นะครับ ให้ตัวแอปมัน search หาตัวไซเรนนะครับ ตัวไซเรนก็จะปรากฏขึ้นมาเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ password ของตัว Wi-Fi ตามปกตินะครับ ตัวไซเรนก็จะเริ่มเข้าสู่โหมดที่ใช้ในการเชื่อมต่อนะครับกับตัวแอป รอสักครู่นะครับ โอเค เชื่อมต่อตัวไซเรนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ไซเรนเข้ามาอยู่ในโหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาใช้งานตัวไซเรนเบื้องต้นกันก่อนนะครับ โดยการที่เราเนี่ยลองกดปุ่ม เอส โอ เอส นะครับ เพื่อจะให้ตัวไซเรนเนี่ย alarm ขึ้นมานะครับ เสียงดังมากนะครับ เราสามารถกด Alarm Remove ที่ตัวแอปนะครับ เพื่อจะทำให้ตัวไซเรนเนี่ยหยุดไปได้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะลองมาเชื่อมตัว รีโมทนะครับรีโมทตัวนี้นะครับ กับตัวเซ็นเซอร์เข้ากับตัวไซเรนของเรานะครับ วิธีการนะครับ เราเข้าไปที่ตัวแอปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดไปที่ Accessory นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกดปุ่มบวกค้างไว้นะครับ พอเรากดปุ่มบวกค้างไว้เสร็จแล้วเนี่ย เราเอาถ่านนะครับ ใส่เข้าไปในตัวเซ็นเซอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวไซเรนเนี่ยจะ detect เจอเจอตัวเซ็นเซอร์เองนะครับ ลองกดดูนะครับ กดบวกครับ เสร็จแล้วเราเอาถ่านใส่เข้าไปนะครับ ใส่ขั้วให้ถูกต้องนะครับ ขั้วข้างล่างตัวนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ ตรงนี้นะครับ ขั้วลบ เราใส่ถ่านเข้าไปนะครับ จะเห็นว่า device add เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเรามาที่ตัว รีโมทอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็กดบวกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็กดอุปกรณ์ที่ตัวรีโมทนะครับ จะเห็นว่าพอกดที่รีโมทปุ๊บนะครับ อุปกรณ์จะถูก add เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูนะครับที่ในหน้าจอของตัวแอปเนี่ยจะเห็นว่าเรามีไซเรนแล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วเราก็มีตัวรีโมทอีก หนึ่ง ตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบการใช้งานกันนะครับ ผมปิดฝาถ่านตัวรีโมทให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราเอาตัว เซ็นเซอร์นะครับ เอาไว้กับตัว ใกล้ๆกันนะครับ เสร็จแล้วเราลองกดปุ่ม แบบที่ให้มันเข้าไปอยู่ใน Arm Mode ดูนะครับ ลองดูนะครับ จะเห็นว่ามันจะขึ้นมาเป็นโหมดที่เป็น Arm Away นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองแยกตัวเซ็นเซอร์ออกจากกันนะครับ ตอนนี้นะครับถ้ามีตัวเซ็นเซอร์แยกออกมาเนี่ยตัวนี้จะดังนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาใช้ตัวรีโมทดูนะครับ เรากดรีโมทให้เป็นแบบ Arm นะครับ เสร็จแล้วเรากดแยกตัวเซ็นเซอร์ออกนะครับ แล้วผมกด disarm บนรีโมทนะครับ ก็จะเห็นว่าก็หยุดทำงานเช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้าเราเข้าไปดูในเมนูนะครับของตัว ไซเรนนะครับ จะเห็นว่ามี record เก็บเอาไว้เรียบร้อยนะครับ ว่าอุปกรณ์เนี่ย alarm ตอนไหนนะครับ alarm เกิดจากเซ็นเซอร์ตัวไหนนะครับ แล้วก็โหมดของเราในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตัวไซเรนตัวนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปเชื่อมต่อกับตัว Razor นะครับที่เป็น Fence Razor ป้องกันการบุกรุกข้ามตัวเลเซอร์เข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ในเซตแบบเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ